สถานการณ์การเมืองไทยในช่วงเวลานี้กำลังอยู่ในจังหวะขององค์การเปลี่ยนผ่านที่สำคัญอย่างยิ่ง ทั้งในเชิงโครงสร้างแนวคิดและวิธีการทำงานทางการเมืองความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยที่ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิด ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยวหรือฉับพลัน หากแต่เป็นผลสะสมจากบริบททางสังคม เศรษฐกิจและการเมืองที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องหลายปี การขยับเกมก่อนการเลือกตั้งใหม่จึงควรถูกมองในภาพกว้างว่าเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการประชาธิปไตยที่กำลังพัฒนา ไม่ใช่เพียงการแข่งขันเชิงอำนาจเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความพยายามในการตอบโจทย์ประชาชนที่มีความคาดหวังสูงขึ้นกว่าเดิม ในช่วงที่ผ่านมาสังคมไทยเผชิญกับความท้าทายหลากหลายด้าน ตั้งแต่ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องความเหลื่อมล้ำทางรายได้โอกาสในการเข้าถึงบริการของรัฐ ไปจนถึงความเปลี่ยนแปลงของโลกที่รวดเร็วจากเทคโนโลยีและเศรษฐกิจโลก สิ่งเหล่านี้ทำให้ประชาชนจำนวนมากมองหาพรรคการเมืองที่ไม่เพียงเสนอคำสัญญา แต่ต้องแสดงให้เห็นถึงความพร้อม ความชัดเจนและความสามารถในการบริหารประเทศอย่างเป็นรูปธรรม พรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคการเมืองขนาดใหญ่ที่มีประสบการณ์ยาวนาน จึงต้องปรับยุทธศาสตร์ให้สอดคล้องกับความคาดหวังใหม่นี้ การเตรียมตัวก่อนการเลือกตั้งใหม่ของพรรคเพื่อไทย สามารถมองได้ว่าเป็นการวางรากฐานมากกว่าการเร่งสร้างกระแสเพียงระยะสั้น การจัดทัพผู้สมัครการทบทวนนโยบายและการสื่อสารกับประชาชนในระดับพื้นที่ ล้วนเป็นขั้นตอนที่สะท้อนถึงความตั้งใจในการสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาว พรรคไม่ได้มุ่งเพียงการชนะการเลือกตั้งเท่านั้น แต่ยังพยายามแสดงให้เห็นถึงภาพของความพร้อมในการเป็นทางเลือกที่มั่นคงสำหรับการบริหารประเทศภายใต้กติกาประชาธิปไตย อีกประเด็นสำคัญคือบรรยากาศทางการเมืองในปัจจุบันเปิดพื้นที่ให้ประชาชนมีบทบาทมากขึ้นในการติดตาม ตรวจสอบและแสดงความคิดเห็นต่อพรรคการเมือง ความเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ทุกพรรค รวมถึงเพื่อไทยต้องปรับวิธีคิดจากการเมืองแบบสั่งการลงล่าง มาเป็นการเมืองที่รับฟังจากกลางขึ้นบนมากขึ้น การขยับเกมแรงในมุมมองเชิงบวกจึงหมายถึงการเร่งปรับตัวให้ทันกับสังคมที่ตื่นตัวและมีข้อมูลมากขึ้น ไม่ใช่การใช้ความขัดแย้งเป็นเครื่องมือ ในอีกมุมหนึ่งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้นยังสะท้อนถึงการเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีตของทุกฝ่าย รวมถึงพรรคเพื่อไทยเองประสบการณ์ทั้งความสำเร็จและความท้าทายที่ผ่านมาทำให้พรรคมีโอกาสทบทวนบทบาทของตนในระบบการเมืองไทยอย่างรอบคอบมากขึ้น การขยับยุทธศาสตร์ก่อนการเลือกตั้งใหม่จึงไม่ใช่เพียงการตอบสนองต่อสถานการณ์เฉพาะหน้า แต่เป็นการวางตำแหน่งของพรรคให้สอดคล้องกับทิศทางประเทศในระยะยาว ซึ่งเป็นสิ่งที่ประชาชนจำนวนไม่น้อยให้ความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ความคาดหวังของประชาชนในปัจจุบันไม่ได้หยุดอยู่ที่นโยบายด้านเศรษฐกิจหรือสวัสดิการเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความโปร่งใสความจริงใจและความสามารถในการสร้างความร่วมมือทางการเมือง พรรคเพื่อไทยจึงพยายามสื่อสารภาพขององค์การเป็นพรรคที่พร้อมทำงานร่วมกับทุกภาคส่วนภายใต้กรอบของผลประโยชน์ประเทศเป็นหลัก การขยับเกมที่เห็นได้ชัดในช่วงนี้ จึงควรถูกมองว่าเป็นการสร้างความพร้อมด้านบุคลากร แนวคิดและกระบวนการทำงานเพื่อรองรับการบริหารประเทศในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนมากขึ้น ในระดับพื้นที่การลงไปพบปะประชาชนอย่างสม่ำเสมอมีความหมายมากว่าการหาเสียงในความหมายเดิม แต่เป็นการรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะโดยตรงจากผู้ได้รับผลกระทบจริง ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ประกอบการรายย่อยแรงงาน หรือคนรุ่นใหม่ความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยในลักษณะนี้สะท้อนถึงความพยายามในการเชื่อมโยงนโยบายระดับชาติให้สอดคล้องกับชีวิตประจำวันของประชาชน การเมืองในลักษณะนี้ช่วยลดช่องว่างระหว่างพรรคการเมืองกับสังคม และสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการมีส่วนร่วมมากขึ้น ขณะเดียวกันการแข่งขันทางการเมืองที่เข้มข้นขึ้นก็ไม่จำเป็นต้องนำไปสู่ความขัดแย้งเสมอไป หากทุกฝ่ายใช้การแข่งขันเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาตนเอง การที่พรรคเพื่อไทยขยับเกมก่อนการเลือกตั้งใหม่ อาจเป็นแรงกระตุ้นให้พรรคอื่นๆเร่งพัฒนานโยบายและแนวคิดของตนเช่นกัน ซึ่งในภาพรวมถือเป็นผลดีต่อระบบการเมืองและประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เพราะจะได้มีทางเลือกที่หลากหลายและมีคุณภาพมากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือบทบาทของคนรุ่นใหม่ในสนามการเมืองกำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง พรรคเพื่อไทยเองก็พยายามเปิดพื้นที่ให้กับคนรุ่นใหม่มากขึ้น ทั้งในแง่ขององค์การสื่อสารการนำเสนอแนวคิดและการมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย การปรับตัวในด้านนี้สะท้อนถึงความเข้าใจว่าการเมืองยุคใหม่ไม่สามารถพึ่งพาแนวคิดแบบเดิมเพียงอย่างเดียวได้ แต่ต้องผสานประสบการณ์ของคนรุ่นก่อนเข้ากับพลังและมุมมองใหม่ๆอย่างสมดุล ในภาพรวมการขยับเกมของพรรคเพื่อไทยก่อนการเลือกตั้งใหม่จึงควรถูกตีความในเชิงสร้างสรรค์ว่าเป็นความพยายามในการยกระดับบทบาทของพรรคให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของสังคม การเมืองที่เปิดกว้างโปร่งใสและให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชนมากขึ้น ย่อมเป็นพื้นฐานสำคัญของความมั่นคงและความก้าวหน้าของประเทศในระยะยาว ไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาอย่างไร กระบวนการเรียนรู้และการปรับตัวเช่นนี้ถือเป็นก้าวสำคัญขององค์การเมืองไทยในยุคใหม่